ชีวิตหลังความตายเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้ แต่คุณภาพชีวิตคนที่ยังอยู่ดูได้จากทุนประกัน คนไทยหลายคนซื้อประกันก็มุ่งไปที่การซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายครับ เดี๋ยวนี้เพจขายประกันออนไลน์ก็ขายดีครับ เพราะคนเข้าใจประกันกันมากขึ้นครับ และกล้าซื้อผ่านออนไลน์กันแล้ว แต่ว่าครับลูกค้าหลายท่านยังเข้าใจไม่ลึกซึ้งเพียงพอครับ ก็ต้องเป็นหน้าที่ตัวแทนต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงของประกันชีวิต หากวันนี้คุณขับรถเก๋งคันใหญ่ครับไปเหยียบตะปูยางแตกครับ คุณเปิดกระโปรงเพื่อหยิบยางอะไหล่มาเปลี่ยนครับ แต่ปรากฏว่าคุณเปิดมาเจอยางจักรยาน มันคือยางอะไหล่ครับ แต่ใส่แทนกันไม่ได้ครับ ตัวแทนหลายคนครับ ขายตามใจลูกค้าครับ ไม่ได้ขายตามความจำเป็นของลูกค้า ลูกค้าอยากได้ประกันสุขภาพ ก็จัดทุนประกันให้ต่ำที่สุดครับ เพื่อซื้ออนุสัญญาสุขภาพให้ได้มากที่สุด อาจเป็นเพราะตัวแทนอาจกลัวลูกค้าไม่ซื้อครับ ถ้าเสนอเบี้ยเยอะเกินไป บางคนครับซื้อทุนประกันชีวิต 100,000 หรือ 150,000 บาท และก็ซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายควบคู่เข้าไปครับ ดูแล้วก็ตามวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าต้องการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หากลูกค้าเสียชีวิตครับ ครอบครัวเขาได้รับสินไหมสัก100,000หรือ 150,000 บาท เห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเงินจำนวนนั้นเผลอๆเนี่ยหมดไปกับค่างานศพแล้วครับ แล้วจะเหลือให้กับครอบครัวเท่าไหร่ล่ะครับ ในขณะที่รายได้จากหัวหน้าครอบครัวเนี่ยได้หายไปตลอดกาลเลยครับ ผมจึงบอกว่าชีวิตหลังความตายเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ครับ แต่ชีวิตคนที่ยังอยู่ครับ ดูได้จากทุนประกันชีวิตที่เขาซื้อไว้ต่างหากครับ ถามว่าค่ารักษาพยาบาลกับรายได้หายไปตลอดกาลเรื่องไหนเนี่ยร้ายแรงกว่ากัน ใช่ครับ รายได้จากหัวหน้าครอบครัวหายตลอดกาลรุนแรงกว่ามากครับ ดังนั้นครับไหนๆจะซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพแล้วเนี่ยก็ซื้อให้มันถูกต้องตามหลักการ มันจึงช่วยแก้ปัญหาได้ตรงประเด็นไงครับ ควรซื้อประกันชีวิตที่มีการป้องกันรายได้ขั้นต่ำอย่างน้อย 5 ปีครับ เช่น หากคุณมีรายได้เดือนละ 50,000 บาท หรือปีละ 600,000 บาท เพื่อประกันรายได้ 5 ปีล่วงหน้าครับ คุณควรซื้อทุนประกันชีวิตที่ 3 ล้านบาทเป็นต้นครับ เพราะถ้ามีรายได้ล่วงหน้าอย่างน้อย 5 ปีครับ จ่ายให้กับครอบครัว ครอบครัวยังค่อยๆ ขยับขยาย หาทางออกและปรับตัวกันได้ หากซื้อประกันชีวิตได้ครบถ้วนแบบนี้แล้ว เจ็บป่วยก็เบิกได้ครบ ด้วยประกันสุขภาพเหมาจ่าย หากต้องจากไปก่อนวัยสมควร ก็ได้รับเงินก้อนโตครับ ที่ครอบคลุมการแก้ปัญหาการเงินในครอบครัวทุกมิติ ย่อมไม่มีใครเดือดร้อนจากการสูญเสียรายได้ของหัวหน้าครอบครัวยังไงล่ะครับ เพราะว่าได้วางแผนเตรียมการไว้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ หากคุณกังวลใจครับว่าคนที่คุณรักจะมั่นคงปลอดภัยหรือไม่ครับ หากต้องขาดรายได้จากคุณไปตลอดกาลและคุณยังไม่มีไอเดียในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ ผมมีโอกาสได้ออกแบบแผนการป้องกันรายได้ และคุ้มครองค่าความสามารถให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านครับ ตามหลักวิชาการการบริหารความเสี่ยง ผมเชื่อว่าไอเดียและความสามารถที่ผมมี จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้เช่นกันครับ เพื่อความสบายใจและสบายกระเป๋าสตางค์ของคุณครับ คุณยังไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรให้ผมครับ เรามาจับเข่าคุยกันแบบเพื่อนแบบพี่น้อง ไม่ใช่แบบเซลล์ประกันคุยกับลูกค้าครับ หากพบว่าไอเดียผมเนี่ยช่วยคุณได้จริงครับ ตอนนั้นคุณค่อยตัดสินใจครับ โทรมาก็ได้ครับ ทักไลน์มาก็ได้ ผมยินดีรับทุกสายครับ ตอบไลน์ทุกแชท ให้ณเหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัว สวัสดีครับ